เธอแค่นี้อยากปั๊มปั๊มฉันแค่อยากจะปั๊มชมเหมือนกับระบำบัมฉันแค่อยากจะปั๊มอ่ะ
ไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่ต้องดิวไม่ได้ฟิวไม่อยากทำอ่ะ
ขอได้ไหมละปั๊มปั๊มชวนมาเต้นระบำทนไม่ไหวละปั๊มปั๊มฉันแค่อยากจะปั๊มอ่ะ
ไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่ต้องมารู้ไม่ต้องมาเรียนไม่ต้องมากัน
โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอป้าหน้าหมีอีกครั้งนะฮะทุกคน วันนี้นะฮะเรามาในทุน 3,500 บาทนะฮะ ทุนถนัดนะฮะ 3,000 ขึ้นนะ 3,000 บวกนะ 3-4,000 5,000 นะฮะกำลังดีนะ เรามาเลือกห้องกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค <coughs> วันนี้นะฮะเรามาอยู่ในห้อง B3 นะฮะในช่วงเวลาประมาณตอนนี้กี่โมงเนี่ยบ่าย 2 โมงนะฮะทุกคน บ่าย 2 โมงนะฮะ บ่าย 2 โมงคืออะไรวะบ่าย 2ก็เฉยไม่ได้หรอ <laughs> โอเคเรามาในรูปแบบขอไพ่ค่อนข้าง ค่อนข้างหนานะหนาตึ๊บเลยนะ ขึ้นมาแดงว่ะ มาเป็นมังกรนะฮะ มังกรคู่แต่ว่ามังกรค่อนข้างสั้นๆหน่อยนะทุกคน เราจะขึ้นไปเป็นมังกรแดงเหมือนกันนะ ตามแดงไปก่อนนะฮะ ตามแดงไปก่อนสัก 1,500 ไป แบ่งช่วงแบ่งช่วงนะแบ่งช่วงชั้นนะ <laughs> ไม่ใช่แบ่งชนชั้นนะทุกคน <laughs> โอเค ไม้แรกก็ตึงๆแล้วนะ ไม้แรกก็ยอดแทงเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะโอ้โหหน้าเก้า หลังเป็นไงหลังเอปะโถ5อยู่ครับ5เด้งอยู่5เด้งอยู่5เด้งอยู่ครับไม่เอาครับไม่จั่วครับจั่วก็ได้ครับเป็น7 3เด้งนะทุกคน ก็ตึงมืออยู่อ่ะ ก็ตึงมืออยู่อ่ะบอกเลยเนี่ยชอบเล่นทุนหนาๆนะหนาตึกเลยนะทุกคน ไปครับ ตามแดงไปอีกครับทุกคน ยัดแดงไปอีกครับ เหมือนเดิมครับโอโจ้ด้วยเอากำไรแทงนะ เอากำไรแทงครับเอากำไรแทงครับแบบนี้ ว่าไง3แต้มกับ4แต้มอยู่ตอนนี้ ขอบมาโอ้โห ขอบใจเด้อ ขอบใจครับ โอ้โห จั่วโคตรแม่นเนี่ยเอาเรื่องจัดนะ จั่ว6เข้าเฉย ตัดมาน้ำเงินนะครับเราก็ต้องตามไปที่น้ำเงินนะครับเขา ค่อนข้างดูง่ายนะ ถ้าเขาไม่แปรปรวนนะฮะ รูปแบบเขาไพ่ก็คือรูปแบบเขาไพ่ทึบนะฮะก็ขึ้นมาหนาตึ๊ะเหมือนกันนะ เป็น2กับ3แถวเลยนะฮะ ยัดเสมอไปหน่อยฮะรูปแบบเขาไพ่สวยๆอย่างนี้ชอบเสมอนะทุกคน เขาไพ่อ่านง่ายๆอย่างเงี้ยชอบติดเสมอหน่อยๆนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ มันอ่านง่ายเกินอ่ะน่าตกใจ มันอ่านง่ายเกินครับน้อนๆมันอ่านง่ายเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันอ่านง่ายเกิน มันอ่านง่ายเกินไปวะล่ะ ช็อก โอ้โหไอ้เหี้ย 3,000 เหลือ 1,000 ปะโถ ต้องเทแล้วทุกคน ต้องเทแล้วฮะอย่างนี้ เชี่ยเอาเรื่องว่ะ <coughs> เอาเรื่องจัดว่ะ เชี่ยลืมลุ้นลืมเปิดดนตรีลุ้นเลยนั่งลุ้นเองนะฮะตอนนี้ ลุ้นจนลืม2แต้มขอโอ้โหเกือบไอเวน ถ้ามึงจั่ว7นะเอ้ยถ้ามึงจั่ว8เข้านะกูช็อกเลยนะเนี่ย แม่งเกิน เอาเรื่องอู้เสียวอ่ะ ทุกคนทุน 3,500 ก็ตึงมืออยู่นะ ไปแดงครับทุน 3,500 ก็ตึงมืออยู่นะอย่างเงี้ย ไปครับไปแดงไปแดง ไปยาวๆเลยฮะทุกคน <coughs> แบบนี้น่ากลัวนะ เรียบร้อยฮะ ขอตึงๆเทๆครับไม้นี้ ขอตึงๆครับ ปังๆมา ดวงผมเริ่มมาแล้วว่ะทุกคน ดวงผมเริ่มมาแล้วว่ะอีแดงเริ่มมาแล้วว่ะ อีแดงนี่มันเอาเรื่องนะทุกคน ขึ้นมาครับขอให้ขึ้นนะทุกคน เป็น4นะ ขอให้ขึ้นมาเป็น4ตัดนะฮะ4แล้วค่อยตัดนะฮะอย่าเพิ่งตัดแล้ว4นะป๊อก9ได้โบนัสด้วยฮะนอนๆเป็นไงล่ะครับ ตึงมือจัด เจ๊แทงมาตั้งนานนะเพิ่งเข้าวะโธ่ โบนัสจ๋า ตัดเศษไปครับ ตัดเศษตัดเข้าไพ่ไปครับ ขอสวนแบบหน้าหงายไป57ครับตอนนี้โอ้โหแต้มเดียว1แต้ม2เด้งปะโท แล้วไงครับแล้วไงครับขอบเข้าเป้า โอ้โห ขอบใจครับ6อีกแล้ว ตัวเดิมตัวเดียวเลย
โอ้ยเด็กเว้น
โอ้ย6ตัวนี้มันทำผมหลายรอบแล้วว่ะทุกคน เอาไงดี จะตามไหมครับแดงหรือว่าจะพักดูก่อนนะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมคิดว่าน่าจะพักนะฮะ <laughs> แดงมันก็น่าเล่นนะทุกคน หรือว่าจะรอดูเขาขึ้นก่อนนะแล้วก็ค่อยตามเขาไปนะถ้าเขาขึ้นแดงอีกนะ ดูก่อนนะฮะว่าชนขอบแล้วมันจะหักหรือเปล่านะ รอบนี้ลุ้นๆเนี่ย เมื่อกี้เข้าสวยแล้วนะ ทุน 3,500 นะตอนนี้มา 7,000 นะโอ้โหครึ่งหนึ่งแล้วนี่หว่าทุกคน เฮ้ยมาจริงด้วยว่ะ แหมน่าจะตาม ทุน 3,500 ตอนนี้มาครึ่งทางแล้วนะ งั้นก็ไปอีกสักครึ่งหนึ่งจะเป็นไรล่ะทุกคน <laughs> งั้นก็ไปให้มันถึงหมื่นเลยดิทุกคน ไปดิถ้างั้นนะ ตามเขาไปดิ งั้นก็เดี๋ยวตามไปนะครับน้อนๆตามไปติดๆเลยนะฮะน้อนๆ น้อนๆน้อนๆมาครับ มาเปิดมา1แต้มกับ2แต้มปะโถ โอ้โห เอาอีกแล้วทุกคน พอตามเขาตัดนะพอตัดเขาตามนะโอ้โหอะไรเนี่ย ไปครับ น้ำเงินเท่านั้นเนี่ยเยียวยาทุกสิ่ง น้ำเงินเท่านั้นนะ มันเห็นผมเล่นได้น้อยมันไม่อยากให้ตังค์ว่ะ มันอยากให้ฟาดแบบเมื่อกี้หรือเปล่า มันชอบไม้หนักๆหรือเปล่า แหมโบนัสตอนนี้คืนเขาหมดแล้วนะทุกคน อยากให้ผมฟาดหนักๆหรือเปล่าหรือยังไง อธิบายมาสิ จะเอาโอ้โหลงไม่ทัน แม่งมัวแต่พูดไอ้เหี้ย โอ้ย มึงอย่าออกเชียวนะเสมอนะ มึงอย่าป๊อกเชียวนะโอ้โหเห็นว่าโอ้โหเหี้ย ทุกคนทั้งคู่ทั้งโบนัสปะโถเอ้ย
โอ้ยเด็กเว้น
มัวแต่พูดครับลงไม่ทันถ้าผมใส่เมื่อกี้นะตัวละ100เลยนะ ไอ้คู่ผมได้1,100เลยนะทุกคน แต่เลขสวยครับตอนนี้มา 9,000 ตรงเป๊ะเลยนะฮะ ตามน้ำเงินไปอีกครับแม่เสียดายว่ะทุกคนอะไรครับเนี่ย ทั้งคู่ทั้งโบนัสเลยนะฮะ เสียดายนะ ลงไม่ทัน โอ้โห พักนี้เล่นคู่กับโบนัสบ่อยครับแล้วก็เสมอนะ ผมรู้สึกว่ามันเข้าบ่อยเกินไปแล้วโอ้โหเห็นป่ะทุกคนแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยพอไม่ลง
โอ้ยเด็กเว้น
กูหงุดหงิด ไอ้เหี้ย หงุดหงิดเว้ย แต่ว่า1,000เฮ้ย10,000แล้วว่ะเอ้าไอ้เหี้ยแป๊บๆเฮ้ยมาไงฮะทุกคน มัวแต่ไปโฟกัสโบนัสกับคู่นะ โอ้โห เงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งเฮ้ย10,000แล้วว่ะทุกคน ผมกลัวเขาตัดว่ะเดี๋ยวรอดูเขาก่อนนะ จังหวะ3จะขึ้นมังกรเนี่ยมันตัดบ่อยนะทุกคนเราชะลอไว้ได้ก็ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเราขึ้นเป็นมังกรคู่เลยนะฮะแดงน้ำเงินนะ ถ้าเขาขึ้นมาเราขึ้นตามไปแน่นะ เหมือนเขาจะขึ้นมังกรน้ำเงินมาเรียบร้อย ขึ้นจริงด้วยครับ ตามครับตามเข้าไปครับ โบนัสด้วยนะโอ้โหทำไมโบนัสมันแตกบ่อยจังวะ เลขเราค่อนข้างกลมนะตอนนี้ เราต้องแทงไปกลมๆนะฮะ โอ้ยขอละไม้นี้นะขอละ ขอตึงๆนะฮะเห็นโบนัสมาบ่อยนะฮะ3รอบติดแล้วนะ ขอให้เป็นรอบที่4เถอะนะจุ๊บจุ๊บ นะจุ๊บจุ๊บนะ ขอให้โบนัสเข้านะฮะรอบนี้โอ้โหหน้าเก้าขนาดนี้หลังจะป๊อกขนาดไหนโอ้โห6แต้มได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่จริงหรือเปล่าฮะโอ้โหลงคู่ผิดทางอะไรเนี่ย เอ้าเสมอโอ้โหเรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ฮะ ได้เสมออยู่นะฮะโอ้600กรุบๆนะ เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วนะฮะเขาไพ่สวยๆอย่างนี้ต้องลงเสมอทิ้งไว้นะฮะ เวลามันอ่านเขาไพ่ง่ายๆนะเราต้องลงเสมอตัดไว้เลยนะฮะเพราะว่า แม่งเสมอบ่อยชิบหาย โอเคครับตัวเดิมครับ น้ำเงินนะ คือตั้งแต่เสมอมาเมื่อกี้นะผมรู้สึกระแวงนะเอากำไรแทงครับ600ที่เราได้เสมอมานะ มาดูกันครับ จะเข้าจริงๆหรือเปล่าครับ ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้มาป๊อก8เอ้าโดนป๊อก9วะ ไอ้เหี้ยรู้สึกดีใจแต่ใช้กำไรแดง โอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ย
สาธุ
พาคุ้มครองครับพาคุ้มครอง ไอ้เหี้ยเกือบโดนนะโอ้โหโอเคครับตัดมาแดงอย่างนี้เราก็ไปแดงเหมือนกันนะ เขาไพ่ก็ เล็งไว้เป็นเขาไพ่สูงนะ แต่ว่ารอดูก่อนก็ได้ครับใจเย็นๆนะเพราะตอนนี้ ตัวเลขเราค่อนข้างกลมนะทุกคนจะแทงอะไรต้องดูดีๆนะไม่มีเศษให้แทงเล่นๆแล้วนะ <laughs> หน้ากล้าทั้งคู่ แต่หลังไม่กล้าโอ้โหเข้าหมดเลยคู่โบนัสเจ้ามือไอ้เหี้ย ถ้าผมใส่แดงตามนะเมื่อกี้โอ้ กินเต็มครับ อึดอัดยืดยาดครับ งั้นก็ไปเลยดีกว่าฮะโอ้โหเสียดายว่ะ ทุนเรา 3,500 นะเราไม่อยากไปเยอะนะไม่อยากไปไกลมากนะฮะกลัวหลุดนะฮะ กลัวตุย กลัวตุยเย่นะ กลัวตุยเย่ครับเปิดมา7แต้ม ได้อยู่2แต้มเอ้าไอ้เหี้ย2ชนป่ะ2ชนป่ะ ไอ้เหี้ย8หลังปะโธ่ มายังไงก่อน
โอ้ยเด็กเว้น
ไอ้เหี้ย6แม่งหลายรอบมากจริงไอ้6ตัวเนี้ย <laughs> 3-4 รอบแล้วนะเมื่อไหร่มึงจะหมดนะไอ้6เนี่ย สวนผมทุกดอกเลยนะ ไม่เคยจั่ว6เข้าแล้วผมได้ดิบได้ดีเลยนะฮะ ล่มจมไม่เป็นท่า ต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมนะฮะคุณถึงจะพอใจนะ เศษ50นะเอาให้หมด เอาให้ยับนะ ขอตึงๆเหอะไม้นี้ขอตึงๆเหอะ มึงจะโบนัสไพ่คงไพ่คู่อะไรมึงมาให้หมดนะ คุณก็มาให้หมดดีครับ คุณก็มาให้หมดดีครับน้อนๆเอาเรื่องจัด โอ้ได้คลิปเดียวดีๆแล้วนะฮะกว่าจะเข้าปะโถ แม่2รอบติดเอ้ยไม่ติดดิแต่ว่าก็2รอบนะฮะ เอ้ยห้องนี้มาโบนัสดีจัดนะ โบนัสแตกดีจัดมาทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะแบบเนี้ย เชื่อไม่เอาดีกว่าครับ ไม่อยากแทงรีบๆนะ ใจเย็นๆครับ น้ำเงินแดกไอ้เหี้ย แล้วทำไมหนูไม่แทงโอ้โหปะโถเอ้ย แล้วไม่บอกกูแทงละอีเด็กนี่แม่ง ออกเก้าเฉยโอ้โห โอเค เชี่ยมา2ตัด2ครับ เอาไฟรูปแบบ2ตัดนะฮะ ค่อนข้างสวยเลยนะ เอากำไรแทงครับพลาดไปก็ไม่เสียใจนะ ไม่เสียดายครับจะเสียดายแบบจะเสียดายที่ไม่ได้แทงมากกว่าไงเหมือนรอบเมื่อกี้นะโอ้โห วางเงินไปแล้วนะแต่ไม่กดยืนยันนะกลัว เวลามันกระชั้นชิดเกินนะทุกคน เชี่ยคู่6แม่งไปลงทางนู้นว่ะไอสัตว์เอ้ยกูไม่ได้คู่ด้วย เรียบร้อยเลยฮะ เชี่ยคู่แหม่มมันไม่จ่ายผมวะทุกคน ไอ้เหี้ย ลงผิดทางไอ้เหี้ยแม่งเข้าหมดเลยอ่ะทั้งโบนัสทั้งคู่เนี่ยโอ้โห โอ้ เดี๋ยวดูโอ้ยเหี้ยลิ้นพันไอ้เวน ดูรูปแบบก่อนนะครับเขาจะขึ้นมาเป็น2ตัด1หรือว่าเป็นปิงปองครับทุกคน โอ้ย แม่งขึ้นยากจังวะไอ้เหี้ย เริ่มยากแล้วทุกคน เริ่มไม่ใช่ทางของเราแล้วนะ ขึ้นมาอีกสักหน่อยก็น่าจะพอแล้วนะ เพราะว่าทุน 3,500 นะทุกคน ทุน 3,500 ขึ้นมา 7,000 ได้ก็ตึงมือแล้ว 7-8,000 พอดีนะทุกคน แต่ถ้าเอาเล่นแบบไม่โลภนะไม่โลภแบบผมตอนนี้นะทุกคน 3,500 ไป 5,000 ครับ วิธีเดินเงินครับ ถอนครับแล้วก็เล่น 3,500 ใหม่นะฮะ อย่าค้างบัญชีนานนะ แต่ห้ามถอนหมดนะห้ามถอนแบบเหลือ0 บาทนะทุกคน ต้องถอนแบบมีเศษตัดๆหน่อยนะ มีเศษฝากไว้หน่อยนะ สมมุติว่าบวกขึ้นไปสัก11,000นะถอนไป 11,000ครับเหลือทิ้งไว้นะมา2 ตัด 1รูปแบบที่ ชอบเลยนะรูปแบบที่ แม่งชอบไปเสมอนะเอ้ยชอบไปคู่ด้านนั้นบ่อยนะทุกคน รูปแบบที่ชอบครับกับทางที่ใช่ครับ มา2 ตัด 1 2 ตัด 1ตึงๆไปหน้า8ขนาดนี้ หลังจะผีขนาดไหนทุกคน ไอ้เชี่ยเอ้าคู่เข้าครับ คู่เข้าครับแล้วก็ได้ปอกด้วยเอ้ยแล้วก็ได้ชนะด้วยครับทุกคนโอ้โหเจ้ามือแดกครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไงครับวิธีการลงคู่แม่นๆเนี่ย เอาเรื่องปะ อู้ 16,000ครับ วะเอะเอะเอะวะเอะเอะไม่เฮียเอาเรื่อง แดงไปครับ รูปแบบ1 2 3ครับ ใช้เศษแทงนะเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมบอกนะทุกคนก็คือ ถ้าสมมติมีเศษอย่างนี้นะ 16,000ครับถอนไป 15,000ต้องเล่นอย่างนี้ครับอย่าถอนหมดอย่าถอน 16,000ถ้วนนะ ถ้าเป็นไปได้ถอนสัก 10,000ก็ได้นะครับ 10,000 15,000นะฮะต้องมีเศษติดบัญชีไว้นะมันเป็นเคล็ดนะฮะถ้าถอนหมดมันจะมีเคราะห์นะฮะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยคู่มาไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้ลง ไอ้เหี้ยบอดสนิทสิทธิ์สายหน้าเลย ขออีกสักไม้หนึ่งไป จบสวยๆไป รู้สึกว่าเราเล่นนานมากเนี่ยรอบนี้ ไอ้เหี้ยมันมือจัด มันมามันมือตรงไอ้เข้าเสมอเข้าคู่ครับทุกคนจริง มันมือตรงเนี้ย เข้าคู่เข้าโบนัสนะฮะมันก็เลยยาวๆไปนะผมรู้สึกว่ามันนานไปนะ <laughs> กลัวทุกคนเบื่อนะฮะ ดูรูปแบบเขาไพ่ไวนะฮะเขาไพ่ห้องนี้ก็ไม่ได้เล่นง่ายเสมอไปนะฮะจับจังหวะตัวที่เราถนัดจริงๆนะเราคิดว่ามันแม่นจริงๆนะเราค่อยใส่เติ้ง เติ้งเป็นไงล่ะเติ้งเสมอ ไอ้เหี้ย ฝากไว้ที่น้ำเงินแล้วกันนะลองเป็นรูปแบบ2 ตัด 1อีกตัวหนึ่งนะ เข้าก็ดีไปนะฮะ จะได้จบสวยๆฮะ ขอเป็นคลิปปิดท้ายแล้วกันนะ จบสวยๆให้ผมหน่อยปะ คลิปปิดท้ายไปทุกคน เหี้ยแทงไม่ได้แล้วปรับชิปแป๊บไอ้เหี้ยวงเงินไม่พอใส่ไป400ครบครบกรุบกรุบ 10,000 ไม้สุดท้ายทุกคนครับก่อนจากลาครับมาลุ้นช่วยกันหน่อย มาลุ้นช่วยกันหน่อยไม้สุดท้ายครับโอ้โห3แต้มทำไมมัน จ่อยละหอยขนาดนั้นเอา8หลังครับน่าจะได้โบนัสด้วยหรือเปล่าแบบนี้ น่าจะได้โบนัสด้วยหรือเปล่าครับน่าจะได้โบนัสด้วยหรือเปล่าครับแบบนี้โบนัส 2,000 แตกเบาๆครับ โบนัสคูณ10ครับทุกคนเอาเรื่อง โอ้โหจบสวยจริงครับ จากกันไปด้วยดีครับเป็นไงครับ 22,800 บาทครับทุกคนโอ้โหเอาเรื่อง โอ้ ตึง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจนะครับทุกคนโอ้โหคลิปนี้ตึงๆเลยป่ะ ไอ้เหี้ยถอน 20,000 ครับเหลือทิ้งไว้ 2,800 บาทนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เธอแค่นี้อยากปั๊มปั๊มฉันแค่อยากจะปั๊มชมเหมือนกับระบำบัมฉันแค่อยากจะปั๊มอ่ะ
ไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่ต้องยืมไม่ได้ feel ไม่อยากทำอ่ะ
ขอได้ไหมละปั๊มปั๊มชวนมาเต้นระบำ